สวัสดีค่ะ พบกับรายการเจี๊ยบพาเที่ยวนะคะ วันนี้เจี๊ยบอยู่ที่จังหวัด Chiangmai ค่ะ แล้วก็อยู่ที่ร้านต้นไม้แม่กำปองนะคะ ซึ่งบรรยากาศของที่แม่กำปองณวันนี้นะคะ ก็คือบรรยากาศเย็นสดชื่นนะคะ แล้วก็ตอนที่เรามาถึงที่ร้านเนี่ยก็เริ่มมีฝนปรอยๆแล้วนะคะ ก็อากาศก็ค่อนข้างดีแล้วก็เย็นเลยทีเดียวนะคะก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมภายในร้านนะคะ ว่าในร้านนะคะ เขาตกแต่งสวยงามแค่ไหนและมีวิวทิวทัศน์ดีแค่ไหนนะคะ เผื่อเพื่อนๆชอบก็ได้มาเที่ยวที่นี่นะคะ แม่ต้นต้นไม้แม่กำปองนะคะ ก็คืออยู่สูงมากเลยแล้วเราต้องเดินขึ้นไปนะคะ ตอนเจี๊ยบเดินขึ้นไปนี่ก็แบบเหนื่อยเลย ไม่ได้เตรียมตัวมา ที่จะต้องเดินสูงขนาดนี้นะคะ แต่ขึ้นไปนี่คือคุ้มมาก เพราะว่าวิวที่ Chiangmai นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนี่ย รับรองว่าคนที่ชอบวิวธรรมชาติเนี่ยก็จะได้พลังบวกจากวิวทิวทัศน์จากบ้านต้นไม้แม่กำปองนะคะ อันนี้ก็คือภายในของร้านนะคะ ซึ่งมีหลากหลายที่นั่งมากนะคะ ในส่วนของด้านในแล้วก็ส่วนของด้านนอกที่จะได้เห็นวิวรอบๆ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาที่เจี๊ยบได้กล่าวไปนะคะ เราก็ไปถึงกันช่วงสายๆนะคะ แล้วก็ฝนก็เริ่มตกปรอยๆ โชคดีที่ขึ้นมาบนด้านบนพอดีนะคะ เราก็ไม่ไม่ได้โดนฝนในขณะที่กำลังปีนขึ้นมาที่ร้านนะคะ อันนี้ก็บริเวณรอบๆนะคะ ก็คือจะมีจุดหลายมุมเลยที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะแวะมาเช็คอินที่บ้านต้นไม้แม่กำปอง แล้วก็ถ่ายรูปเก็บภาพสวยๆไปนะคะ แล้วก็บ้านแม่กำปองนะคะ ก็จะเป็นนอกจากร้านอาหารแล้วเนี่ย จะมีที่พักให้คนได้เข้าไปพักผ่อนนะคะ ก็จะมีรูปแบบบ้านที่พักที่แตกต่างกันไปที่เจี๊ยบเดินไปดูนะคะ อันนั้นก็คือฝนตกปล่อยๆ ก็เลยใช้ฮู้ดป้องกันฝนนะคะ ถ้าใครชอบแบบแนวสโลไลฟ์หรือบรรยากาศเย็นๆเนี่ย ก็มาเที่ยวที่แม่กำปองได้เลย ซึ่งร้านนี้ก็คืออยู่ที่หุบเขา แล้วก็บรรยากาศค่อนข้างสงบเงียบด้วย แล้วก็ตอนที่เจี๊ยบไปเนี่ยก็ trip นี้ก็ไปกับน้องสาวนะคะ ก็คือไปปฏิบัติภารกิจของคุณพ่อนะคะ หลังจากที่คุณพ่อได้เสียไปได้ประมาณเดือนกว่าๆนะคะ ณ ช่วงนั้นที่เราได้ไปตัดถ่ายทำนะคะ ก็เลยเอาบรรยากาศ ที่เราได้ไปชมเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ ได้ดูด้วย แล้วก็มีโอกาสได้แบบสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าปอดนะคะ ก็คือบรรยากาศดี แล้วพอฝนตกเนี่ยยิ่งแบบเย็นสบายเลย ซึ่งถ้าใครได้มีโอกาสไปอ่ะ รับรองว่าต้องชอบวิวแบบนี้แน่นอนนะคะ ถ้าเจี๊ยบมีโอกาสเนี่ยก็อาจจะอยากไปที่นี่อีกครั้งหนึ่ง อาจจะไม่ได้แค่ไป ทานอาหารที่ร้านอย่างเดียวและอาจจะลองไปพักที่นั่น ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆคะสำหรับบรรยากาศของร้าน อ่าต้นไม้นะคะ บ้านต้นไม้ MaeKampong นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบในบรรยากาศที่เจี๊ยบพาเพื่อนมาเที่ยวที่นี่นะคะ และถ้า มีโอกาสเนี่ยก็ขอให้เพื่อนๆได้แวะมาเที่ยวบ้างนะคะ ได้รับสัมผัส พลังบวกจากธรรมชาตินะคะ มีทั้งต้นไม้สีเขียวแล้วก็ อ่าลำธารนะคะ แล้วก็บ่อเลี้ยงปลานะคะ ที่ทาง บ้านต้นไม้ได้จัดไว้นะคะ แล้วก็วิวทิวทัศน์ต่างๆเนี่ย รับรองว่าเพื่อนๆมาแล้วจะต้อง ถูกใจกันอย่างมากๆเลย โดยเฉพาะ ตัวเจี๊ยบเองเนี่ยชอบมากบรรยากาศแบบนี้นะคะ และมีโอกาสก็จะมาเที่ยวกันใหม่ อ่า อี พี หน้ามาดูกันว่านะคะ ว่าเจี๊ยบอาจจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ ร้านที่ไหนนะคะ ไว้พบกันนะคะ